ของพ่อสมชายเพิ่นก็กำลังต่อรองซื้อขายกันอยู่นะครับเนาะพุ่น
สองแม่ไงก็แม่นี่หางขาด
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้เพิ่นซื้อขายกันก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวจะคอยยางมาถามรายละเอียดนำเพิ่นอีกทีหนึงเนาะว่ากับพ่อสมชายเพิ่น สวัสดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเบิ่งนำหน่อยเด้อครับเด้อพี่ เอาย่างเราเห็นย่างทางพุ่นเนาะเอาของเบอร์โทรพ่อสมชายอิหยังก่อน
093
093
1192
1192
556
556ของพ่อสมชายเนาะ คือครับผมราคาต่อรองได้ทุกตัวเนาะพ่อเนาะเพิ่นว่าของพ่อสมชายนะครับเนาะที่ภาพมึงพาชมวังหันนี่ละนี่ว่าหันเพิ่นยางมาบอกเบอร์ ยางมาบอกเบอร์โทรแล้วครับผม ช่องบ่าวเข้มครับผม ครับวันนี้เอามามึง
พี่กินแต่ซุปบักมี่พ่อ
<laughs> เอาคุณนะครับว่าธรรมดานี่สำหรับพี่น้องนะครับเนาะที่กำลังติดตามอยู่นี่ครับของห้อยติ๊กเนาะมื้อนี้เอามาจากตัวครับมื้อนี้
สามตัวค่ะ
เอามาอยู่ที่3ตัวมีราคาจังไหนแน่มื้อนี้
ตัวนี้ตัวละ40,000กว่าค่ะ
ตัวนี้ตัวละ40,000กว่า
ตัวนี้เป็นแม่สาวค่ะ
ตัวนี้เป็นแม่สาว
แม่สาวลูกสติงเลหัวโล้นธรรมชาติ
เป็นแม่สาวลูกสติงเล่เนาะหัวโล้นธรรมชาติอันนี้ได้จักเดือนแล้ว
ตัวนี้ได้ปี2 เดือนค่ะ
ได้ประมาณ1 ปี 2 เดือนได้ประมาณ1 ปี 2 เดือนเนาะ ลูกของสติงเล่เนาะลูกของสติงเล่นี่เขามีใบน้ำบ่เนี่ย
นี่ค่ะ
นี่เขามีใบให้น้ำเนาะ
ต่อรองได้ส่งฟรีภาคอีสานส่งฟรี
เพิ่นว่าสามารถต่อรองได้ส่งฟรีให้ภาคอีสานเนาะ40,000เท่าไหร่ก่อน
49,000ค่ะ
49,000ราคาอยู่ที่49,000 บาทครับคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้ก็ยังเป็นงัวสาวอยู่นี่ครับเอาเป็นงัวสาวนะครับเนาะงัวสาวโครงสร้างดีตัวสูงๆใหญ่ๆดีครับ วันนี้ฟังเนาะ อันนี้ฟังทางนี้ได้ครับวันนี้
ตัวนี้เป็นแม่ท้องค่ะ
ตัวนี้เป็นแม่ท้อง
นั่นค่ะ
ได้จักเดือนแล้วแม่เนี่ย
3 เดือนค่ะ
ได้3 เดือนท้องที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ท้องที่สองค่ะ
ท้องที่2แล้วใส่
ท้องเทพ31
ฮะ
ท้อง31
ท้อง31
ท้องเทพ31
ใส่ KF31 เนาะ
แม่นค่ะ
ใส่ KF31 ไว้นะครับเนาะตัวนี้ท้องเป็นท้องที่2แล้วนี่ครับก็ถือว่ามีนมเนาะครับเนาะนมครบดีนะนมสีนมเนาะแล้วก็เป็นงัวหัวโล้นนะครับเนาะงัวหัวโล้นหัวโล้นธรรมชาติวะน่ะ
ค่ะ
งัวหัวโล้นธรรมชาติเป็นเนาะครับเนาะตัวนี้ อันนี้เขามีใบมีหลอดผสมน้ำบ่
มีครบค่ะ
มีใบมีหลอดผสมให้น้ำอยู่นะครับเนาะ
ประกันทองประกันตำหนิค่ะ
ตัวนี้รับประกันท้องรับประกันท้องรับประกันตำหนิให้นะครับเนาะราคาอยู่ที่จักบาทก็
49,500ค่ะ
49,500ตัวฟังน่ะ 49,500
ภาคอีสานส่งฟรีค่ะ แพ็คคู่ 95,000ส่งฟรีภาคอีสานเหมือนกัน
แพ็คคู่อยู่ที่95,000 นะส่งให้ฟรีทั้งภาคอีสานเลย
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
นี่ครับส่งฟรี ภาคอีสานนะครับเนาะขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักตัวฟังนี่49,500 บาทเนาะผสม KF31 ไว้
แม่นค่ะ ค่ะราคาแยกกันราคาไปนำกัน 95,000
เพิ่นว่าเขาแยกก็ได้นะครับเนี่ยแยกก็ได้ไปนำกันก็ได้เนาะ
นี่ราคาคุยกับหนูเลยก็ได้คุณอายตัวหนึ่ง
ตัวผู้บ่ ตัวผู้อนาคตพอพันธุ์เนาะ
สุดยอดค่ะ
นี่ครับตัวผู้อนาคต ตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์นะครับเนาะมึงตัวสูงๆใหญ่ๆครับตัวนี้สีแดงนะครับเนาะแดงน้ำตาล แดงน้ำตาลหรือว่าสีแดงเม็ดมะขามเลยล่ะตัวนี้พุ่นเป็นงัว หัวโล้นนะครับเนาะหัวโล้นแข้งขาก็ถือว่ามาดีสูงใหญ่ครับเรื่อง กกหาง
ยางมาเดี๋ยวเรายางมาเห็น
พุ่นนะครับ กกหางโคนหางใหญ่ดีแล้วก็สีสันนี่บ่ต้องห่วงเลยตัวนี้อนาคตพ่อพันธุ์สำหรับพี่น้องที่อยากจะได้เอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกเนาะตัวนี้ราคาหลายปานใดครับเนี่ย
วัวหน่อยค่ะ2 ปีลูกสติงเล่
ลูกสติงเล่
แมนค่ะ
ลูกสติงเล่นะครับเนาะเป็นงัวน้อย อายุ2ปี
แมนค่ะ
อายุ2ปีเนาะ
ผสมได้แล้ว6 ตัว
ผสมแล้ว6ตัว
ประกันเชื่องประกันทับค่ะ
นี่ครับเพิ่นว่ารับประกันเชื่องรับประกันทับเพิ่นสามารถขึ้นเองได้แล้วเนาะ
แมนค่ะ
ขึ้นเป็นแล้วขึ้นเป็นแล้วทับเป็นแล้วนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้เอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกเนาะตัวนี้เขามีใบมีหลอดของเพิ่นนำบ่
นี่ขอผสมแล้วค่ะ
มีครบหมดเนาะ
แมนค่ะ
นี่ครับก็ถือว่าใหญ่ๆงามๆนะครับเนาะที่อยากจะได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์นี่ครับ
สูงเกือบ170
สูงเกือบ170เพิ่นว่าสูงเกือบ170นะครับนี่ครับสำหรับพี่น้องที่มองหานะครับเนาะ มองหา งัวพ่อพันธุ์อยู่นี่ครับเอาไปเป็นงัวทับงัวเสื่องน้ำบ้านก็ได้เนาะหรือว่าเป็นคุ้มฝูงคุ้มคอกก็ได้เนาะตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
200,000ค่ะ
200,000ราคาที่ห้องไว้คือ200,000 บาทนะ
ต่อรองได้หลายลดได้หลายหมื่น
200,000 บาทนะครับเนาะคือราคาที่บอกที่ห้องไว้เพิ่นว่าต่อรองได้หลายลดได้หลายหมื่นเพิ่นว่า
ลดได้หลายหมื่นชมตัวจริงได้ค่ะบ้านแคนใหญ่ตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดหอยติ๊กค่ะ
ครับ ครับผม อยู่ที่ห้อยติ๊กเนาะบ้านแคนใหญ่ตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะสามารถไปชมตัวจริงได้อยู่ที่ห้อยติ๊กนะครับเนาะห้องไว้คือ200,000 บาทสามารถต่อรองได้เอาบัดนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่พี่บัดนะ
063ค่ะ
063
635
635
2324ค่ะ
2324 ครับของห้อยติ๊กเนาะราคาสามารถต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ราคาสามารถต่อรองได้ขอบคุณครับผมพี่น้องที่มักที่ชอบที่สนใจก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นมึงได้นะครับเนาะเอา ที่นี่นะครับพี่น้องที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาเข้ามาได้เนาะอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกันวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ของสัปดาห์นะครับเนาะพี่น้องที่เขามึงเขามาชมแล้วได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มในรายการครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ